เรียกว่ามีเรื่องให้แฟนๆได้หวีดกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา น้องลิซ่าได้เข้าร่วมงาน Bvlgari ในฐานะทูตระดับโลก และเยี่ยมชมบูติคของแบรนด์ในกรุงโรม และล่าสุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ของ Bvlgari และ ไอ จี ของคุณพ่อเจซีบาบิน หรือ ซี อี โอ ของ Bvlgari ก็ได้ออกมาโพสต์เซตภาพของน้องลิซ่ารัวๆในการเยี่ยมชมการจัดแสดงอันตรการตาของจิวเวลรี่สุดหรูในงานแฟชั่นเฮาส์ของ Bvlgari ในกรุงโรมประเทศอิตาลีค่ะ ซึ่งคุณเจซีบาบินก็ได้โพสต์ข้อความใน อินสตาแกรม ว่าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วที่ Bvlgari ได้ต้อนรับ ambassador ระดับโลกของเราในบ้านเกิดของเรา ซึ่งได้ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมา เราได้มอบสิทธิพิเศษและแนะนำลิซ่าสู่ความอัศจรรย์แห่งอัญมณีล้ำค่าที่หายาก ศิลปะแห่งการประดิษฐ์และหล่อหลอมอัญมณีแห่งธรรมชาติ ซึ่งพิพิธภัณฑ์และเรือธงทางประวัติศาสตร์ของ Bvlgari รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการใช้เวลายามเย็นในร้านอาหารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโรมกับลิซ่าและถ่ายทำแคมเปญใหม่ของ Bvlgari ในปี สองพันยี่สิบสอง ในวิลล่าที่มหัศจรรย์อย่าง Eternal City และนอกจากนี้ค่ะ ซี อี โอ ของ Bvlgari ก็ยังได้ขอบคุณน้องลิซ่าที่น้องลิซ่าได้ส่งต่อพลังและจิตวิญญาณ และสนใจในเครื่องประดับและนาฬิกาของ Bvlgari อย่างจริงจัง เรารักคุณและเคารพคุณมากๆ ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อบาบินได้โพสต์ข้อความนี้และแชร์รูปภาพของน้องลิซ่าลงใน ไอ จี ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับทั่วโลกร่วมกันติด แฮชแท็ก Lisa x Bvlgari ขึ้นติดเทรนด์ Twitter เลยค่ะ เรียกว่าการดูแลน้องลิซ่าของ ซี อี โอ บาบินก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั่วโลกเป็นอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์รูปภาพของน้องลิซ่าหรือแม้แต่การโพสต์ ไอ จี Story ที่มีการใส่เพลง Lalisa พร้อมเนื้อร้อง ซึ่งสิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าคุณพ่อบาบินทั้งรักและเอ็นดู และเอาใจใส่น้องลิซ่าเป็นอย่างมากค่ะ และการที่น้องลิซ่าถูกเชิญให้ไปเยี่ยมชมบูติคและยนต์ชมคอลเลกชันเครื่องประดับสุดหรูอย่างมากมาย และอัญมณีเม็ดงามของแบรนด์ ทั้งก่อนและหลังการเจียระไน และยังได้รับการอธิบายอย่าง Exclusive จาก ซี อี โอ ของ Bvlgari เรียกว่าน้องลิซ่าเดินทางมาไกลมากๆกับความสำเร็จกับแบรนด์ Bvlgari ค่ะ แล้วก็ถือได้ว่าน้องลิซ่าเป็นอีกหนึ่งลูกรักของแบรนด์ Bvlgari เลยก็ว่าได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ